ครับผมมื้อนี้มาเบิ่งอ้ายนายเราสิมาซอยหยอดน้ำกรดครับน้ำกรดยางนี่ครับ ยางกีกะเห็นจังซี่เขาเจ้าลักไปเด้อครับ อืม ไปแล้วพุ่น พอแล้ว เออ นี่ครับ ปล่อยเลยมันบ่หยังนั่น เรามาซอยครับ นั่นน่ะ เอ้ย
เป็นความ
ใส่ประมาณซ้อนหนึ่งอ่ะซ้อนโต๊ะหนึ่งอ่ะ เออพ่อพ่อ
หมอหมอนอนนะ
ใส่โลด เออพอละ เราเราหัดครับเราว่าเราสิเปิดหน้ายาง
โอ้
คนแห้งนั่น โอ้ยพอแล้วย่อปันย่อน้ำปลา
เราก็ใส่ขวด
นี่แหละจังสำบายเปิดอีหยัง
โอ้
เอา เขาบ่เปิดได้ต้นน้อยๆอ่ะ อิหยังคลิปวะ เอาบ่อีก พ่อพ่อ นี่ครับ อืมจะมาซอยก็เก็บเด้อร้อยหนึ่งเอาอยู่บ่ กลับมา กลับ แขนแล้ว นะครับ นี่แหละครับเขาลักเกือบเบิดป่าครับผม บ่ได้หยังเลย เมื่อยฟรีถิ่มสี่มือ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ